สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรลอตเตอรี่ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สิบเลขขายดี งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม แปดเก้า ห้าเก้า หนึ่งสอง ห้าแปด ห้าสาม เก้าเจ็ด สี่เก้า แปดแปด สองแปด หกสี่ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เลขชุดสองตัว หกเก้า เข้าสองตัวล่าง เลขชุดสองตัวของอาจารย์กอ หกหนึ่ง เข้าสองตัวบน หกเก้า เข้าสองตัวล่าง นำแม่จำเนียรเทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งสามสำนักอยู่ห้าชุดคือ แปดเก้า ห้าเก้า หนึ่งสอง แปดแปด สองแปด ชนกันสองสำนัก เก้าเจ็ด ชนกับโอเคลอตเตอรี่ของโอเคลอตเตอรี่เป็นเจ็ดเก้า และ ตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับสำนักใดเลยคือ ห้าแปด ห้าสาม สี่เก้า หกสี่ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ